สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำลาย สิบสี่ นิ้วที่เป็นงานสีดำบลอนนะคะ ลายนี้จะสวยมาก ตอนนี้งานสีดำบลอนที่ร้านจะมีทั้งหมด ห้า ลายนะคะ เดี๋ยวแนะนำไปทีละลายเลยนะคะ อย่างลายนี้จะเป็นงานขนาด สิบสี่ นิ้ว ลายนี้จะมี สิบสี่ และ สิบห้า นิ้วนะ ตัวนี้สามารถเลือกใส่รถเก๋ง รถกระบะได้เลย ตัวนี้นิสสันมาร์ช มิตซู อ่า ซูซูกิ เซโล อ่า วีออส ยาริส ที่เป็นล้อกระทะ สิบสี่ ลายพวกนี้สามารถเลือกใส่ได้เลยนะคะ งานตัวนี้จะเป็นงานสีดำขอบบอลนะ งานจะเป็นงานสีดำขอบบอลแบบนี้นะคะ งานจะเป็นงานสีดำขอบบอลเนาะลายนี้ หนึ่งลายนะคะ แล้วก็จะมีอีกลายหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นงานสีดำ ถ้าใครหางานสีดำที่เป็นงานดำด้านเลย แนะนำลายนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นงานสีดำนะคะ งานดำด้านเลย งานจริงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นะ งานจะเป็นงานสีดำด้านเลย ตัวนี้ก็มีขนาด สิบสี่ นิ้วขนาดเดียวนะคะ อีกหนึ่งลายที่ขายดีมากเลย คือรุ่นนี้ รุ่นนี้จะมีสองสีนะ จะมีงานดำบอลและงานดำขาวนะคะ งานที่โชว์อยู่ตอนนี้จะเป็นงานดำบอลนะคะ งานจะเป็นงานดำขอบบอลนะคะ ลักษณะแบบนี้ งานดำขอบบอลนะคะ ก้านจะเป็นสีบรอนซ์เนาะ ลายนี้จะมีสองสีนะ ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ จะมีดำบอลแล้วก็ดำขาว ตัวนี้ดำขอบขาวนะคะ เห็นไหมคะ จะแตกต่างกัน ดำขอบบอลกับดำขอบขาว รุ่นนี้จะขอบขาวนะ ขอบขาวออกมุกๆเลยนะคะ ลายนี้ อันนี้ดำขอบขาวนะ ตัวนี้ดำขอบขาว แล้วก็ดำขอบมุก ตัวนี้จะมีสองสีนะ ขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยเนาะ มีสองสีนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งลายเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้จะมี สิบสี่ และ สิบห้า นิ้ว ตัวนี้จะเป็นงานดำขอบบอลนะคะ รุ่นนี้จะดำขอบบอลเนาะ มีขนาด อ่า มีสองขนาดคือ สิบสี่ และ สิบห้า นิ้วนะคะ รุ่นนี้รถเก๋งสามารถเลือกใส่ได้เลย รถเก๋งทั่วไปสามารถเลือกใส่ได้ทุกลายนะคะ รถกระบะก็ลองเลือกลายที่เป็นขนาด สิบห้า นิ้วเนาะ แต่อันนี้จะเป็น สิบสี่ นิ้วมีนะคะ สามารถเลือกในตะกร้าได้เลย หรือสนใจใส่รถรุ่นไหนสามารถแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สินค้าของที่ร้านจะเป็นงานแบรนด์โคชินะคะ วัสดุจะเป็น เอ บี เอส แข็งแรงทนเนาะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ